สวัสดีค่ะ ชื่นชมดอกไม้ก่อนไปทำงานจ้ะทุกคน ก็ยังไม่ได้ลงดินเหมือนเดิมนะคะ ที่นี่จะทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะยากค่ะทุกคน ต้องไปหาซื้อดิน ต้องไปหาซื้อบล็อกมาทำ อ่า มาทำ อ่า สวนหย่อมค่ะทุกคน หลายอย่างค่ะ <laughs> ตัวเองก็ยุ่งๆนะคะ จริงๆแล้วลงดินไปเลยก็ได้ แต่ว่าอยากที่จะถมดินให้มันสูงขึ้นค่ะทุกคน อยากทำให้สวยค่ะ ก็เลยต้องรอก่อน ให้น้องอยู่ในกระถางก่อนค่ะทุกคน สวยมากเลย เนี่ยค่ะ สวยไหม ดอกหอมมากค่ะทุกคน เนี่ย สีเนี้ยหอมมากเลย ไม่รู้สีอื่นจะหอมเหมือนสีชมพูไหมคะ ใครรู้ช่วยบอกด้วย ดอกลิลลี่นะคะ ดูสิน้องออกดอกแบบ อื้อหือ ดูดิต้นนี้ ต้นนี้ยังอีกสองดอกค่ะ ยังไม่บาน ดอกเต็มต้นเลยค่ะทุกคน